ครับมาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับผม ประจำวันอังคารที่ 17 มกราคมนะครับก็เดี๋ยวฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับจีนเมื่อเช้าเด่น 4 มานะครับ ก็เสียดายเหมือนกันที่แต้มเดียวบนล่างนะครับมี 4 2 6 5 นะครับมา 4 1 ใช่ไหมมา 4 1 6 4ใช่ครับ อ๋อขอประทานโทษครับมี 4 1 6 4มา 4 2 6 5แต้มเดียวบนล่างนะครับ ก็ลุ้นกันต่อบ่ายครับผมทันตัวเปิดบ่ายที่บวกครับ89720ครับ89720แต่ตอนนี้ลงลบไปเรียบร้อยนะครับก็เลยจับที่ลบครับแต่ถ้าเขาดีขึ้นบวกเหมือนเดิมก็ต้องขออภัยแล้วกันนะครับ เนาะคิดที่ลบนะครับจับที่ลบ จีนบ่ายเด่นสุด7ครับวิ่งบนรุ่นล่าง7ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง7นะครับ ถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบจีนบ่ายนี้ตามครับ ไม่ชอบผ่านครับ3คู่ที่ผมชอบก็จะมี 7770ขอวันโทษครับ7700 8790 9780ครับมัดศูนย์เข้าไปครับจับที่ลบศูนย์อาจจะขึ้นบนก็ได้นะครับ ถ้ากรณีมานะถ้าไม่มาก็ตัวใครตัวมันครับ <laughs> สำหรับจีนบ่าย3ตัวก็คือ007 077 087 097ตอง0 090099 080088นะครับจีนบ่ายได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันที่ฮังเสงบ่ายครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับขอให้ถูกหวยรัฐบาลกันทุกท่านครับ